ดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาขบกับช่องแม่น้องไอติมกินแหลกวันนี้มาเบิ่งเขาแกงหน่อไม้นะพี่น้องมาดูวิธีแกงหน่อไม้ แต่เรา แกงใส่หม้อไปแล้วสูตรนะทุกคนเราใส่ตำพริก พริกสดตำใส่ ใส่ข้าวก็ได้ข้าวเหนียวแช่เนาะหรือว่าเราไม่ใส่ข้าวเหนียวแช่เราเอาแป้งมันก็ได้เนาะอันนี้มีข้าวก็เลยเอาข้าวตำใส่กับพริก แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปช้อนหนึ่ง พอหน่อไม้เราไปเยอะเนาะเอาเกลือใส่ทุกคนแล้วก็ผงนัว แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เราเอานี่จ้ะ น้ำใบยะนาง น้ำใบยะนางมาคั้น เอามาคั้นใส่กับแกงหน่อไม้แล้วเราก็ หน่อไม้เราก็ไม่เยอะหรอกเราซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี้ทุกคน แต่ว่าเราใส่กับเห็ดฟางทุกคนเห็ดฟางนี่ก็คือ เป็นดอกตุมๆ ใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยค่าค่าสรุปแล้วมันก็เห็น เห็นหน่อไม้อยู่หน่อยหนึ่งนอกนั้นก็เป็นเห็ดทั้งนั้นเลยทุกคน ตอนนี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วก็จะใส่ ลูกโดดลงไปสักสี่ห้าเม็ดทุกคนแล้วก็ใส่ นี่แล้วใส่ ใบยอดฟักทองอ่อนเนาะ กับพระอีตูพี่น้องหรือว่าใบเบงลักเนาะ ของนั่นก็เดือดเรียบร้อยพี่น้องก็เซ็ตเรียบร้อยเลยทุกคนนี่ อันนี้คือวิธีแกงหน่อไม้ของเรานะทุกคนแกงแบบง่ายๆเห็ดกินได้ทุกเพศทุกวัย กินได้ทั้งคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่เนาะพี่น้อง ที่สำคัญใบยะนางนี่เป็นสิ่งที่แบบ โอ้กินแล้วมีประโยชน์มากเลย อันนี้ก็เราทำเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ใส่ถ้วยพร้อมรับประทานแล้วทุกคนเราก็จะมากินกับข้าวเหนียวอุ่นๆหรือข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยร้อนๆโอ้โห แซ่บได้พี่น้องแกงมาแบบ บ้านๆพี่น้องเอ้า สำหรับคลิปนี้โชคดีนะจ้ากินข้าวแซ่บๆยามเที่ยงยามเย็นยามบ่ายยามเย็นนะคะสบายดีจ้า